สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู Zoomer X สตาร์ทติดแต่บิดไม่ไปนะครับสะดงสะดุดบิดสะดุดนะครับ เราก็มาดูสาเหตุ ของมันนะครับนี่มันก็สตาร์ทติด สตาร์ทติด สตาร์ท ไม่ไป วอด วอดวอดเราก็จะดูสาเหตุกันนะครับ ผมก็สันนิษฐานว่ามันก็จะน่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊กนะครับ เราก็จะมาถอดดู ปั๊มติ๊กกันก่อนว่า ทำไมถึงบิดสะดุดสะดุดนะครับ ของ Zoomer X นะครับ เราก็มาดูปั๊มติ๊กกัน ก่อนนะครับ ดูปั๊มติ๊ก สาเหตุของมันก็ น่าจะเกิดมาจากปั๊มติ๊กนะครับเพราะว่าอาการอย่างนี้ก็เจอมาบ่อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขี่ Zoomer X อยู่นะครับก็ ดูอาการนี้ได้นะครับ ผมว่าสันนิษฐานน่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊กนะครับ พวก Zoomer X ปั๊มมันอยู่ต่ำนะครับปั๊มมันอยู่ต่ำแล้วก็ เวลา เวลาฝนตกฝนอะไร น้ำมันก็จะเข้าถังเข้าอะไรได้นะครับก็เวลาเติมน้ำมันเราก็ต้องดูว่า ฝาน้ำมันแน่นหรือเปล่านะครับ น้ำเข้าถังได้ก็มี โอกาสที่จะบิดสะดุด ได้นะครับ เพราะว่า Zoomer X ถังน้ำมันมันอยู่ต่ำนะครับ ถังน้ำมันมันอยู่ต่ำมาก เราก็จะมาดูกันนะครับ อันนี้คือรอยปั๊มก็รอยใหม่ๆนะครับรอยเปลี่ยนปั๊มมาใหม่ๆเราก็จะมาดู หรือดูกันว่าที่มันสะดุดสะดุดมันเกิดที่ปั๊มหรือเปล่านะครับ นี่นะครับฝุ่นเยอะเลยนะครับเนี่ย ผมว่าน้ำจะเข้าอีกแล้วนะครับ ฝุ่นในถังน้ำเยอะฝุ่นเยอะ เลย นี่นะครับปั๊ม อาการของมันสะดุดสะดุดแล้วก็จะดูเช็คดูก่อนว่า มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ผมว่าฝุ่นน่าจะ ถังน้ำมันมีฝุ่นนะครับ เราก็จะรื้อดูปั๊มกันก่อนนะครับ รื้อดูปั๊มก่อน ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูดูน้ำมันก่อนนะครับว่ามันมีน้ำหรือเปล่านะครับ ก็มาดูครับดูดูน้ำมันก่อนว่าน้ำเข้าได้หรือเปล่า ถ้าน้ำเข้าได้มันก็เกิดอาการสะดุดสะดุดด้วยได้นะครับ นี่นะครับมันก็มีน้ำมีอะไรอยู่น้ำมีนิดหน่อยนะครับน้ำก็มี นี่เป็นสาเหตุ ของมัน เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็รู้สาเหตุกันแล้วนะครับ มันก็เกิดจาก ปั๊ม ติ๊กนะครับแต่เป็นลูกยางปั๊มติ๊กนะครับลูกยางตัวนี้ไป ไปอัดรูน้ำมันนะครับไปอัดรูน้ำมัน ตัวลูกยางตัวนี้ไปอัดรูน้ำมันมันก็เลยทำให้น้ำมันมันไหลไม่สะดวกนะครับ ทำให้น้ำมันมันไหลไม่สะดวกแล้วมันก็ เป็นกระตุกกระตุกนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ทำการซ่อมแล้วเราก็เอาลงในถังแล้วนะครับ สาเหตุของมันก็ลูกยางปั๊มนะครับไปอุด ทางเดินของน้ำมันนะครับ ก็เลย ไม่ติดนะครับ สาเหตุเป็นที่ เวลาเราเติมน้ำมันเราก็ต้องเติมให้มันเป็นเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกันถ้านั่นก็เติมเป็นยี่ห้อเดียวกันเลย น้ำน้ำมัน ถ้าเราเติมเป็นยี่ห้อเดียวกันมันก็จะ เป็นผลดีของปั๊มติ๊กนะครับ แล้วเราก็มาฟังเสียงกันดูนะครับ ว่ามันจะสะดุดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ไม่สะดุดนะครับ ก็การเร่งก็ การเร่งก็ปกตินะครับ สาเหตุที่ของมันก็ จากปั๊มติ๊กนะครับ นี่นะครับสกูปปี้เอ Zoomer X นะครับ Zoomer X สาเหตุเกิดจาก ลูกยาง ปั๊มติ๊กไปอุดทางเดินของน้ำมันนะครับ แล้วผมก็จะทำการประกอบนะครับ ประกอบเข้ากับคืนนะครับ ผมก็ทำการประกอบเข้ากับคืนก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกทีนะครับ
ประกอบ
ก็ทำการประกอบเสร็จ ตอนนี้เราก็มาประกอบกันแล้วนะครับ ปั๊มติ๊กที่ ลูกยางปั๊มติ๊กไปดันรูน้ำมันนะครับ ยางปั๊มติ๊กไปดันรูน้ำมัน ให้น้ำมันไหลได้ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็จะมาประกอบให้ลูกค้านะครับ มาประกอบให้ลูกค้า ซูโม่เอ็กก็จะรื้อยากหน่อยปั๊มน้ำมันมันอยู่ ข้างใต้ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างล่าง ได้ข้างล่างนะครับ ซูโม่ของเรา วันนี้ สาเหตุของมันก็ดูง่ายๆนะครับ ถ้าบิดวอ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 ดบิด ถ้าบิดไม่ไปมันก็มีปั๊มติ๊กแล้วก็หัวฉีดนะครับ แบบนี้แต่รถคันนี้เป็นที่ เป็นที่ปั๊มติ๊กนะครับ ระบบปั๊มติ๊ก <coughs> แต่คันนี้เป็นที่ระบบปั๊มติ๊ก Zoomer X คันนี้เป็นที่ระบบปั๊มติ๊กนะครับ ของ ไล่มาเป็นที่ระบบปั๊มติ๊กแล้วน้ำมัน พี่น้องๆก็เติม น้ำมันต้องเติมยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดูใหม่นะครับขอบคุณครับ